เห็นข่าวแบบนี้ก็ปวดใจแทนพี่น้องประชาชนถ้าเห็นด้วยก็กดไลค์กดแชร์ส่งต่อออกไปเป็นปากเป็นเสียงให้ได้มากที่สุดนะครับเป็นสามข่าวรวมกันคุณผู้ชมฟังดีๆนะฮะคือตอนนี้เนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนประชาชนคนไทยว่าจากสงครามเศรษฐกิจแล้วก็การขึ้นภาษีของสหรัฐอเมริกาให้ประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับเก็บเงินสำรองเอาไว้ฉุกเฉิน หกถึงสิบสอง เดือนนะครับหลายคนก็บอกว่าโหทุกวันนี้ก็เดือนชนเดือนหรือบางเดือนแทบจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วหลังจากนั้นดรโสพลก็ออกมากระทุ้งครับบอกว่า ยุคข้าวยากหมากแพงข้าวของก็แพงเหลือเกินนะครับแต่กลับปล่อยให้ทุนพลังงานนะครับเอารัดเอาเปรียบพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับนะร่ำรวยกันมหาศาลในขณะที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่กันด้วยความยากลำบากต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องพลังงานเรื่องข้าวของเครื่องใช้เรื่องอาหารการกินเนี่ยหนักหนาสาหัสเป็นอย่างมากเอาตรงนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับ อันนี้สองข่าวละเห็นอะไรไหมครับแล้วล่าสุดมีเพจชื่อดังไปเปิดแปลนก่อสร้างของตึกสตงที่พังถล่มลงไปเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าน้ำลดตอผุดเพราะว่าบริเวณชั้น ยี่สิบเก้า ของตึกสตงถูกออกแบบเป็นห้องหรูสกายเลาจน์ครับ เอาไว้พักผ่อนเอาไว้นั่งชิลเอาไว้ดูวิวของกรุงเทพมหานครคุณผู้ชมครับสกายเลาจน์โอ้โหนะ แล้วก็มาบอกให้ประชาชน save เงินประหยัดรัดเข็มขัดแต่ในขณะที่หน่วยงานรัฐ นะกลับผลาญเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเอาไปใช้กินหรูอยู่สบายอยู่แพงกันอย่างอู้ฟ้าสุดหรูหรูหราหมาเห่าแล้วก็ยังมีหน่วยงานราชการอีกเป็นจำนวนมากที่ใช้เงินภาษีเนี่ยเยอะมากนะแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ย ใช้เงินงบประมาณไปกับหน่วยงานรัฐเนี่ยเยอะมากแต่พอไปดูไส้ในเนี่ยนะครับกลับไปเห็นถึงความหรูหราหมาเห่าแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกพูดเถอะให้ประชาชนประหยัดอย่างนั้นประหยัดอย่างนี้เอาเริ่มต้นจากหน่วยงานราชการก่อนนะครับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันด้วยนะครับว่าจะจัดการปราบปรามอย่างจริงๆจังๆเนี่ยสักทีกี่โมงแล้วก็ยุคไหนไม่ใช่ว่าเออาเออาอะไรก็มาบอกให้ประชาชนต้องรับผิดชอบอย่างนั้นอย่างนี้ครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะร้อยห้าสิบนะสนใจพี่เขาว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ อืม สนใจพี่เขาว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเงิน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  ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนเนี่ยติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับ